ผมว่าผมนาย Shorty Bluejova กับ RAVEN2 อีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ครับมีข่าวคราวมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่ากำลังจะเข้า store ไทยแล้วก็มีภาษาไทยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมต้องเท้าความให้ฟังก่อนสำหรับคนที่ไม่รู้จักเกมนี้ครับ เกมนี้เป็นเกมแนว MMO เน้น auto นี่แหละครับ แต่ว่า rate ติดอยู่ที่ 18 บวกเลยนะครับ เพราะว่าจะมีเรื่องของความรุนแรงอยู่ด้วยพวกเลือดสาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีการทำพิธีกรรม เราก็จะเห็นผู้หญิงแก้ผ้าแบบเห็นเลยจ่าๆแต่ผมเอาให้ดูไม่ได้นะ ไปดูกันเอง ส่วน costume ของเกมนี้ผมค่อนข้างชอบเลยครับ สวยงามเอาเรื่องเลยครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นระดับความ rare ที่ไม่สูงมาก ก็มีชุดสวยๆให้เราใส่อยู่เหมือนกันนะครับ และที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งในเกมนี้คือการบอทออฟไลน์ครับ เกมนี้เขาให้มาสูงถึง 12 ชั่วโมงเลยนะ เราจะได้ไม่ต้องเปิดคอมทิ้งไว้นานๆสำหรับอาชีพจะมีทั้งหมด 8 อาชีพด้วยกันได้แก่ Assassin หรือว่านักฆ่าใช้ดาบคู่โจมตีกายภาพระยะใกล้ค่อนข้างแรงเลยครับ Divine Caster หรือว่าพระคอยสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดี อาชีพต่อมา Death Bringer อาชีพนี้เป็นนักเวทแห่งความมืดครับ เดี๋ยวผมจะเล่นตัวนี้นี่แหละในคลิปนี้ อาชีพต่อมา Berserker ใช้ดาบใหญ่โจมตีระยะประชิดอย่างรุนแรง อาชีพต่อมา Knight Ranger หรือว่านักธนูนั่นเองครับ คิดอะไรไม่ออกจบที่นักธนูได้ อาชีพต่อมา Vanguard หรือว่าสายแทงนั่นเองนะครับ พลังป้องกันสูงที่สุดเลย อาชีพต่อมา Elementalist หรือว่านักเวทนั่นเองนะครับ ใครอยากโจมตีแรงๆเป็นวงกว้างแล้วก็ต้องนี่เลย Elementalist อาชีพต่อมา Destroyer หรือว่ามือปืนนั่นเองนะครับ เกมนี้เขาใช้ปืนอันเบ้อเริ่มเลยทีเดียวเชียว หลังจากนั้นก็มาแต่งหน้าทำผมกันนะครับ ตัวเกมจะมี preset มาให้อยู่แล้วค่อนข้างสวยเลยทีเดียวเชียวครับ และทุกอาชีพสามารถเปลี่ยนเพศชายหญิงได้นะครับ ไม่ได้ fix ว่าจะต้องเป็นเพศนั้นเพศนี้อย่างเดียว และเกมนี้เราสามารถปรับขนาดร่างกายได้ด้วยนะครับ อันนี้อย่างชอบ แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ดูชุดประกอบได้เลยนะครับ ว่าอาชีพนี้มีชุดประมาณไหนบ้างนะครับ ก็เรียกได้ว่าดูดีทุกชุด ใครอยากเห็นบรรยากาศเพิ่มเติมก็แวะไปที่ YouTube ของ Official ได้นะครับ แถมยังมีการทำ playlist ภาษาไทยรอเอาไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ส่วนใครที่สนใจแล้วก็ตอนนี้เขาเปิดลงทะเบียนล่วงหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีทั้ง iOS Android แล้วก็ PC นะครับ ซึ่งจะลงใน Epic Game Store นะครับ และเล่น cross platform กันได้เลยนะครับ และของรางวัลก็ล่อตาล่อใจมากเลยครับ เป็นชุดระดับ heroic ส่วนตัวผมคิดว่าค่อนข้างสวยอยู่เหมือนกัน และนอกจากนี้ยังมีการแจกเงินแล้วก็ยาต่างๆรวมไปถึงหินอัปเกรดอีกด้วยครับส่วนวันเปิดให้บริการในประเทศไทยนั้นอาจจะต้องไปติดตามดูในแฟนเพจของเกมครับ ลิงก์ทั้งหมดเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศให้ชมเลยกันแล้วกันนะครับผม ซึ่งตอนนี้ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขามีภาษาอังกฤษรองรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือชอบมากครับ ไม่ต้องงมโคงอันนี้ต่อไป ส่วนการต่อสู้เกมนี้เขาก็จะเน้น auto เป็นหลักเนาะ เราอาจจะไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ ปุ่มกลิ้งหรืออะไรพวกนี้ก็ไม่มีนะครับ เราแค่ตั้งค่าพวกยาแล้วก็ skill ต่างๆ เอาไว้ให้เรียบร้อยก็เพียงพอแล้วครับ ส่วนมุมกล้องก็สามารถปรับได้ที่ด้านซ้ายล่างเลยนะครับเขาจะมี 3 มุมครับ ที่ผมชอบที่สุดเลยคือแบบนี้นี่แหละครับ คือแบบแนว action ครับ จะเป็นมุมมองผ่านไหล่ครับ แต่ว่า เวลาศัตรูอยู่ด้านหลังเราเนี่ยมุมกล้องอาจจะมีการเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเล็กน้อยนะครับส่วนมุมที่ 1 อันนี้ก็คือจะเป็นอิสระนั่นเองครับท่านผู้ชมสามารถหมุนได้เลยเต็มที่ครับและมุมที่ 2 จะเป็นมุมสูงนะครับจะทำให้เราเห็น monster ที่อยู่บริเวณรอบๆได้ง่ายส่วน quest นะครับถ้าเป็น quest หลักเลยคือจะเป็นสีแดงๆแบบนี้ครับถ้าเกิดเป็น quest รองมันจะเป็นสีฟ้านะแล้วก็อันนี้จะเป็น quest รายวันที่ทำได้หลาย quest ครับกดตัวบวกเลยก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวตัวละครเราก็จะ warp ลงไปที่เมืองนะครับเพื่อที่จะไปทำการรับ quest นั่นแหละก่อนจะรับ quest เนี่ยดูตัวเลขด้านหน้าด้วยนะครับแนะนำว่าให้รับเลขที่มันสูงๆถ้าเป็นเลข 1 ของรางวัลอาจจะได้น้อยครับอาจจะไปรับพวกเลข 2 หรือว่าเลข 3 ถ้าเกิดว่าไม่มีก็สุ่มเอาได้นะครับด้านล่างก็คือจะเป็นคำสั่งสุ่มครับและวันหนึ่งเนี่ยเราจะสามารถทำ quest ได้ทั้งหมด5 quest ด้วยกันครับส่วน quest อีกอันหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมต้องลองเปิดกระเป๋าดูว่ามันมีคัมภีร์อยู่หรือเปล่าครับถ้ามีก็คือกดใช้งานได้เลยนะครับมันจะเป็น quest สีม่วงๆครับเขาจะให้เราฆ่า monster เยอะมากเลยแล้วดูด้านล่างจะมีของรางวัลอยู่ถ้าไม่ชอบก็สามารถกด refresh ได้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยไม่ใช่ของรางวัลที่เราได้แน่นอนนะมันจะสุ่มนะครับยกเว้นบรรทัดบนบรรทัดบนอันเนี้ยโอเคได้แน่นอนส่วนพวก quest รองเนี่ยแนะนำว่าให้เราเปิดดูที่ quest ได้นะครับคือบางทีถ้าเราไม่ได้อยู่ใกล้ๆ NPC อ่ะ quest รองมันจะไม่เด้งขึ้นมานะครับนั่นแหละเราก็ลองหาดูว่ามีคนไหนที่เราสามารถรับได้บ้างแล้วก็ teleport ไปหาได้เลย พอเราทำ quest ไปสักระยะหนึ่งลองเช็คที่ด้านซ้ายบนนะครับผมเห็นเลข 4 ใช่ไหมเดิมทีมันไม่ได้เป็นเลข 4 ครับมันเป็นเลเวลของ rank ของเรานั่นเองนะครับไม่เกี่ยวกับเลเวลตัวละครเนาะยิ่งเรา rank สูงขึ้นเนี่ยก็จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมเป็นจำนวนมากเลยครับและก็จะมี status ที่ได้รับโบนัสด้วยและบางทีเราจะได้รับข้อมูลของ monster มาครับเราเอามาลงทะเบียนได้ด้วยนะครับแต่ว่าเกมเนี้ยมันจะไม่ได้แบบว่าค่าตัวนี้จะได้ของตัวนี้ไม่ใช่นะคือมันจะได้มาเป็น item แทนนะครับแล้วเราก็เอา item นี้แหละครับไปเลือกลงทะเบียนได้เลยว่าจะเอา monster ตัวไหนแล้วมันก็จะได้รับของรางวัลที่แตกต่างกันไป ทีนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมทำ quest หมดแล้ว quest หลักลุยต่อไปไม่ไหวแล้วเนี่ยเราจะต้องไปทำการปล่อย bot นะครับแล้วเราจะไปปล่อย bot ที่ไหนดีใช่ไหมแนะนำให้เปิดแผนที่ขึ้นมาดูก่อนครับแผนที่ที่เราเคยไปมาแล้วเนี่ยเขาจะมีบอกระบุไว้ชัดเจนเลยว่ามันเลเวลเท่าไหร่นะครับเราอาจจะไปลองปล่อย bot ดูก่อนก็ได้ว่าไหวไม่ไหวเสียยาเยอะไหมถ้าไม่เสียยาเลยจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับหรือไม่ก็อาจจะไปหา item ที่เฉพาะเจาะจงก็ได้นะครับเขาจะมีบอกอยู่แล้วว่าแต่ละสถานที่เนี่ยมันจะมี item อะไร drop อยู่บ้างนั่นเองครับ และเกมนี้มีบอทออฟไลน์ด้วยนะครับผมให้ท่านผู้ชมเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานก่อนตัว L ด้านซ้ายเห็นไหมเขาจะให้เราตั้งค่าบอทครับในความเป็นจริงไม่ต้องตั้งก็ได้ ตัวเกมตั้งมาให้ดีอยู่แล้วนะครับยกเว้นในอนาคตนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่อยากเก็บของขาวให้ติ๊กคำสั่ง rare or higher ครับเขาก็จะไม่เก็บของขาวแล้วนะครับแต่ว่าผมเพิ่งมาเล่นไม่นานครับ ID ใหม่ตัวใหม่ก็เลยคิดว่าเก็บไว้หมดนั่นแหละดีแล้วนะครับและก็ใช้คำสั่ง enable power saving mode ได้เลยในเนี่ยเขาก็จะมีการสรุปอยู่ด้านซ้ายบนนะครับว่าเราบอทอยู่ตรงนี้กี่วินาทีแล้วนะฮะบอทอยู่ตรงไหนได้รับเงินกับ EXP เท่าไหร่นะครับและท่านผู้ชมก็ใช้คำสั่ง offline mode เพื่อที่จะปล่อยบอทออฟไลน์ได้นะครับซึ่งเกมเนี่ยเขาสามารถให้เราปล่อยบอทออฟไลน์ได้ยาวนานถึง 12 ชั่วโมงเลยนะครับ สำหรับคอนเทนต์รายวันก็มีหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น dungeon ที่เอาไว้ฟาร์มทรัพยากรนั่นเองครับเกมนี้มันจะเป็นรายสัปดาห์นะแล้วก็สัปดาห์หนึ่งลงได้7ชั่วโมงจะลงวันไหนก็ได้นี่แล้วแต่เลยนะครับจะ reset ทุกวันจันทร์เวลาตี 3ของเซิร์ฟเวอร์กิจกรรมต่อมาจะเป็น Rift หรือว่าตีบอสโลกนั่นเองครับจะมาช่วงเวลา 10 โมงครึ่งกับ 6 โมงครึ่งของทุกวันเลยครับกิจกรรมต่อมาจะเป็นการล่าบอสนะครับเขามีบอกเวลาเลยว่าอีกกี่ชั่วโมงจะมีตัวอะไรเกิดบ้างนะครับแล้วก็สามารถ teleport ลงไปได้ด้วยหรือจะเดินไปก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีใบ warp ส่วนคอนเทนต์อื่นๆก็มีอีกเพียบเลยนะครับแต่ว่าผมยังเล่นไม่ถึงเท่านั้นเองอ่ะต้องเลเวล55นู่นเลยบัน dungeon นี่เลเวล70เลยครับก็เรียกได้ว่าเล่นกันหลายวันหลายเดือนกันเลยทีเดียวส่วนวิธีเล่นกับเพื่อนก็ง่ายๆครับเราไปเจอเพื่อนกันก่อนเนาะแล้วคลิกที่เพื่อนได้เลยครับแล้วดูด้านบนจะมีคำสั่งชวนเข้าปาร์ตี้เดินตามก็ได้นะกระซิบคุยกันก็ได้ส่วนจะ add เพื่อนต้องกดปุ่มที่4ก่อนให้มันมีเมนูเด้งออกมาก่อนอีกรอบนึงนะครับเราถึงจะ add เพื่อนกันได้แต่ถ้าเกิดเพื่อนไม่ได้อยู่ข้างกันก็ไม่เป็นไรครับเปิดเมนูย่อยขึ้นมาแล้วก็ดูด้านล่างๆหน่อยก็จะเจอคำสั่งเพื่อนแหละครับแล้วก็สามารถ add กันได้เลยที่นี่ครับส่วนการดีลของไม่มีนะครับเกมสมัยใหม่ไม่ทำกันแล้วเนาะแต่ว่าเกมนี้มีตลาดกลางนะครับจะเปิดตอนเลเวล30นะครับ ส่วนการตั้งค่ายาหรือ skill นั้นก็ง่ายๆครับท่านผู้ชมดูด้านขวาบนนะครับมันจะมีกระเป๋าอยู่นะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเอาพวกยาเนี่ยแหละครับไปใส่ได้เลยครับอย่างเช่นยาขวดนี้เป็นยา EXP ครับผมแตะเสร็จปั๊บก็ไปแตะด้านล่างได้เลยถ้าเกิดอยากจะใช้ auto ก็แค่คลิกแล้วสไลด์ลงมาแบบนี้เนี่ยแหละครับก็จะมีการใช้แบบอัตโนมัติแล้วส่วน skill ก็เช่นเดียวกันครับดูด้านขวาบนจะมีรูปหนังสืออยู่นะครับผมหลักการแบบเดียวกันเลยท่านผู้ชมมี skill เสร็จปั๊บอยากจะเอามาใส่ใน shortcut ก็แตะแล้วก็แตะด้านล่างได้นะครับอยากจะ auto ก็สไลด์ลงมาก็ได้หรือดูบริเวณนี้ก็ได้ครับตรงนี้ก็คือเป็นคำสั่ง auto use นั่นเองนะครับส่วน passive skill อันนี้ตั้งค่าไม่ได้เนาะก็ปล่อยไว้อย่างนี้นี่แหละครับส่วนที่เป็นยาเพิ่มเลือดกับยา buff ข้างๆกันเนี่ยเราไม่ต้องตั้งค่าก็ได้นะครับเว้นแต่ว่าเล่นไปไกลๆแล้วเนี่ยมียาที่มันดีกว่ามาก็มาสลับสับเปลี่ยนได้เลยที่นี่ครับแต่ถ้าเกิดอยากจะตั้งก็ได้นะครับเนี่ยมันจะมีรูปฟันเฟืองอยู่ตรงนี้เลยในเนี่ยเขาจะให้เราเลือกว่าเลือดเราต่ำกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะใช้ยานั่นเองครับส่วนการซื้อยากับพวก skill เนี่ยก็ต้องกลับมาที่เมืองก่อนนะครับแล้วก็ดูด้านซ้ายบนเห็นไหมมันจะมีแบ่งหมวดหมู่ให้เรียบร้อยเลยครับถ้าเป็นอันแรกสุดก็คือซื้อยานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราเลเวล40กับ55จะใช้ยาที่มันดีขึ้นได้นะครับแล้วก็นอกจากยาที่ปั๊มเลือดแล้วก็จะมีพวกยา buff ต่างๆนะครับอาหารก็เช่นเดียวกันนะครับซื้อได้เลยที่นี่และด้านบนยังมีขายพวกคัมภีร์ที่เอาไว้ใช้ในการ warp กลับเมืองด้วยนะครับ ส่วน skill สามารถซื้อได้ที่เมนูที่3นะครับผมจะเป็นรูปหนังสือ skill แบบนี้เลยครับแต่ว่าหนังสือ skill เนี่ยต้องดูด้านบนนะจะต้องซื้อที่แท็บที่2กับแท็บที่3นะครับซึ่งเขาจะมีบอกอาชีพไว้อยู่แล้วนะครับอย่างเช่นที่ผมเล่นอยู่คือ Death Bringer ใช่ไหมสามารถซื้อ2เล่มนี้ได้นะครับเล่มที่3เป็นต้นไปซื้อไม่ได้แล้วนะครับเขาติดสีแดงไว้เลยเห็นไหมว่ามัน Exclusive เฉพาะอาชีพเท่านั้นครับส่วนหนังสือ skill ระดับ rare นี่6ล้านขึ้นไปนะครับโอ้โหกว่าจะเก็บเงินกันได้เนาะส่วนอันแรกที่ผมฆ่ามาอันนี้มันเอาไว้ใช้ในการ craft พวกหนังสือ skill นั่นเองครับ เวลาเราจะ craft ก็คือเปิดเมนูขึ้นมาได้เลยนะครับมันจะมีคำสั่ง craft อยู่ด้านขวาตรงนี้นี่แหละสำหรับหนังสือ skill เนี่ยจะอยู่ที่เมนูล่างสุดด้านซ้ายเลยนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างต่อจะเจอ skill book นะครับซึ่งมันจะใช้ของค่อนข้างเยอะครับถ้าเป็นช่วงแรกนี่บอกเลยว่าน่าจะหากันยากอยู่ครับต้องเล่นไปสักพักหนึ่งเลยล่ะส่วนพวกอาวุธเนี่ยก็สามารถ craft ได้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีม่วงขึ้นไปมันจะเริ่ม craft ยากแหละครับผมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไม่มั่นใจว่าแต่ละ item หามาได้ไงแตะที่รูป item ค้างไว้ได้เขาจะมีบอกอยู่ด้านล่างเลยว่าได้จากที่ไหนบ้างเช่นการ craft เอยต่อสู้เอยหรือว่าการไปเปิดกล่องอะไรแบบนี้เป็นต้น และเกมนี้จะมี skill พิเศษด้วยนะครับเขาจะเรียกว่า Heaven Stone นะครับอันนี้ผมทำ quest มาได้อันหนึ่งครับนี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับเราสามารถเอามาติดได้ตามเลเวลนะยิ่งเลเวลสูงขึ้นก็จะสามารถติด skill พวกนี้ได้มากขึ้นนั่นเองครับ skill นี้ก็คือ skill สายฟ้าที่ผมใช้ให้ดูนั่นแหละส่วนการติดตั้ง shortcut ก็จะมีหลักการคล้ายกันครับก็เปิดหนังสือ skill ขึ้นมาก่อนเนาะแต่คราวนี้ให้ไปดูด้านขวาตรงนี้นะครับผม Heaven Stone Skill นั่นเองครับแล้วเราก็แตะตัวนี้แล้วก็แตะที่ shortcut ใช่ไหมอยากจะใช้อัตโนมัติก็แตะแล้วก็สไลด์ลงมาเท่านั้นเองครับก็จะใช้แบบอัตโนมัติแล้วทีนี้เรามาเปิดกระชับปองกันบ้างดีกว่านะครับคือเวลาท่านผู้ชมเล่นไปเรื่อยๆ quest มันผ่านเนี่ยบางทีมันจะได้ของมาเป็นรูปการ์ดนะครับเข้ามาดูในหมวดที่เป็นรูปยาก็ได้นี่ไงนี่ไงพวกการ์ดนี่แหละครับก็คือกระชับปองนั่นเองครับเดี๋ยวผมเปิดรูปนี้ก่อนนะครับไม่รู้ว่ามันคืออะไรหมวกมั้งอันนี้ก็คือเป็น costume หลักของตัวละครเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเลยว่าจะได้อะไรบ้างครับ โอ้โห ลงมาแบบ hero landing เลยครับ และก็ spoil กันเรียบร้อยเลยที่ออร่านะว่าสีอะไรบ้างครับ เช่นสีเขียวกับสีขาว ผมยังมีตัวเหลืออยู่นะครับ แต่ว่าระดับความ rare มันต่ำนิดนึงครับ ไม่เป็นไร ลองเปิดดูเลยก็แล้วกันนะครับ เอาเท่าที่มีเปิดให้หมดเลยนะครับ อันนี้ skip เลยก็แล้วกันเนาะแอนิเมชันเราเห็นกันแล้วนะครับ โอเค รอบนี้ก็อย่างที่เห็นครับว่าสีขาวล้วนๆ และ 3 ใบสุดท้ายของผมเป็นระดับสีเขียวนะครับ ลองดูซิว่ามันจะได้อะไรบ้าง ก็สีเขียวเลยได้มา 3 ใบเลยด้วย ทีนี้เรามาเปิดที่มันเป็นรูปหน้าอสูรบ้างดีกว่านะครับ อันนี้จะเป็น Familiar หรือว่าเป็นพวกสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับแอนิเมชันก็จะแตกต่างกันไปเล็กน้อยครับ โอ้โห เป็นไง แสบตากันเลยทีเดียวเชียวครับ สีเขียวก็สีขาวลืมล่ำลืมล่ำเลย ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นรูปแมวมีปีกครับ อันนี้คือได้มาจากกิจกรรมหรืออะไรก็ไม่รู้แหละ เขาจะการันตีเลยว่าจะได้ตัวนี้แน่นอน สำหรับ costume เนี่ยเขาจะใช้คำว่า Holy Garment นะครับผม ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีชุดไหนแล้วก็สามารถมาติดตั้งได้เลยครับ ซึ่งมันจะได้รับ status โบนัสค่อนข้างเยอะนะครับ แนะนำว่าให้ใส่ระดับความ rare สูงๆไว้ก่อนครับ ณ ปัจจุบัน rare สูงที่สุดในเซิร์ฟเวอร์นี้คือสีแดงนะครับ เป็นไงชุดค่อนข้างอลังการ แล้วก็มีออร่าฟุ้งฟิ้งอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ แซบๆไปเลย ระดับความ rare ถัดมาจะเป็นสีทองนะครับ ก็จะมีออร่าฟุ้งฟิ้งอยู่ด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าเป็นสีทองเนาะชุดก็สวยไม่แพ้กันเลยครับ ตัวระดับสีม่วงก็ดูดีไม่แพ้กันนะครับ อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้ต้องรีบเปลี่ยนเลยครับ เดี๋ยวคลิปมันติดเหลืองครับ เซ็กซี่เกิน เอ้ยเดี๋ยวนะ ชุดซานต้าแซนตี้ก็มีเหรอเนี่ยสงสัยอันนี้น่าจะมาตามช่วงเวลาหรือกิจกรรม เฮ้ยชุดว่ายน้ำก็มีนะ ดูดีมากๆเลยด้วย ส่วนชุดระดับสีน้ำเงินก็มีของอะไรแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับเรียกได้ว่างานดีสุดๆเลย ส่วนสีเขียวกับสีขาวจะไม่มีอะไรพวกนี้แล้วนะครับ จะเป็นชุดที่ออกแนวแบบบ้านๆซะมากกว่าเนาะแต่ก็ถือว่ายังดูดีเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ และเกมนี้เราสามารถใส่ชุดโดยที่ไม่อิง status ก็ได้นะ เพียงแค่คลิกที่ appearance เท่านั้นเองนะครับ แล้วเราก็เลือกเลยว่าเราจะใส่ชุดอะไรครับ โอเค ทีนี้ดูด้านซ้ายบนต่อนะครับ มันจะมีหมวดอื่นๆอยู่ด้วยครับ อย่างเช่น collection ครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดได้ชุดตามที่กำหนดจะได้ status โบนัสเพิ่มเติมไปเลยนะครับ แล้วก็จะมี confirm อันนี้เราต้องเปิดได้ของระดับ rare ๆก่อนนะ เช่นสีแดงสีเหลืองอะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะให้เราเลือกก่อนนั่นเองครับ แล้วก็จะมี awakening นะครับ ก็คือ costume ระดับสีน้ำเงินขึ้นไปอะครับ เราสามารถเอาไอเทมมาทำการอัปเกรด เพื่อให้มันมีสถานะที่มากขึ้นกว่าเดิมได้ครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงก็คือจะอยู่ข้างๆกันเลยครับ จะมีหลักการคล้ายๆกันเลยคือท่านผู้ชมดู monster ก่อนว่าอยากจะเอาตัวไหนลงมาต่อสู้นะครับ ซึ่งสัตว์เลี้ยงเหล่านี้จะเพิ่ม stat เกี่ยวข้องกับ EXP แล้วก็เกี่ยวข้องกับยาครับ เช่นแบกยาได้มากขึ้น เพิ่มอัตราการเด้ง MP อะไรแบบนี้เป็นต้น ส่วนการสะสมการ confirm การ awake ยังคงมีเหมือนกับชุด costume ของตัวละครหลักเราเลยครับ ส่วนพวกชุดซ้ำสัตว์เลี้ยงซ้ำเนี่ยสามารถเอาไปใช้ในเมนู Contract Summon ได้นะครับผมเวลาเราเปิดมาซ้ำเนี่ยเราจะได้รับมาเป็นเหรียญไงแล้วเราก็เอาเหรียญนี่แหละมาใช้งานนะครับ4เหรียญแล้วก็มาสุ่มด้วยนะว่าเราจะได้ระดับความ rare อะไรครับแล้วมันก็แบ่งตาม tier ด้วยไงถ้าเกิดว่าเราเปิดตัวสีทองได้มาซ้ำใช่ไหมเราก็จะได้รับเหรียญแบบนี้แต่ว่าเป็นสีทองเนี่ยแหละครับก็เอามาผสมผสมผสมได้ ทีนี้เรามาดูส่วนของการพัฒนาตัวละครกันบ้างดีกว่านะครับ มันจะเริ่มตั้งแต่นี่เลยรูปทั่งตีเหล็กหรือว่า enhance นั่นเองครับ มันคือการตีบวกเนี่ยแหละครับ พูดถึงอุปกรณ์เบื้องต้นก่อนกันละกันนะครับ เราก็เลือกเลยอันใดอันหนึ่งนะครับ แล้วก็จะต้องเลือกหินที่สัมพันธ์กันนะครับ แล้วก็ตีบวกไปได้เลยเรื่อยๆ เขามีบอกอยู่แล้วนะครับว่าระดับความปลอดภัยคือเท่าไหร่ ถ้าเป็นอาวุธก็คือบวก7นะครับ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะตีบวกพร้อมกันหลายๆอันเนี่ยดูด้านบนครับ จะมีคำสั่ง multiple เห็นไหมครับ แต่เราไม่สามารถเลือกเกราะอันนึงอาวุธอันนึงได้นะครับ เราจะต้องเลือกที่มันเหมือนกันทั้งหมดอย่างเช่น หมวกกางเกงเกราะอะไรเงี้ยนะครับ มันถือว่าเป็นเครื่องป้องกันเหมือนกันครับ และก็จะใช้หินหน้าตาแบบเดียวกันในการตีบวก แล้วเราก็เลือกได้เลยว่าเราจะเอาระดับความปลอดภัยเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็น 3 ชิ้นนี้เราก็อยู่ที่บวก 5 นะครับ ส่วนอันถัดมา item collection อันนี้ก็คือการเอาไอเทมที่เราไม่ใช้แล้วมายัดใส่สมุดนั่นเองครับ ก็จะมีแบบยังไม่ตีบวกกับที่ตีบวกแล้วนะครับ เอาของมายัดครบตามที่ระบุก็จะได้รับ status โบนัสเพิ่มเติมไปเลย ส่วนต่อมา Stigma นะครับ Stigma เนี่ยเราจะต้องเอาลูกไฟมาทำการอัปเกรดครับ ลูกไฟก็ได้จากการเล่นนี่แหละ ได้จาก quest ด้วยนั่นนี่นะครับ และมันจะมีทั้งหมด 4 หมวดด้วยกันนะครับ จะบวก status แตกต่างกันไป เช็คได้ที่ด้านล่างตรงนี้เลย กดแว่นขยายปั๊บเขาจะมีบอกเลย ถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดเนี่ยจะได้รับเกี่ยวข้องกับพลังโจมตีความแม่นยำแล้วก็พวก cri ต่างๆ ถ้าเป็นโฟกัสจะได้เกี่ยวข้องกับพวกความแม่นยำแล้วก็พลังป้องกันรวมไปถึงการป้องกัน cri ด้วยถ้าเป็น Divinity นะครับ จะเพิ่มเกี่ยวกับ Max HP MP แล้วก็ประสิทธิภาพของยา Holy Water และ Grace อันนี้จะเพิ่มเกี่ยวกับ Max HP อัตราการฟื้นคืน HP นะครับ ส่วนอันนี้ไม่มั่นใจคืออะไรอะ RCV คืออะไรไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงใครรู้บอกหน่อยกันแล้วกัน ส่วนอันสุดท้ายก็คือการพกยานั่นเองครับ ถ้าเกิดอยากจะพกไปได้มากกว่าเดิมก็มาสายนี้เลยครับ และมันก็ไม่ได้บวกเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอัปเกรดตัวละครไปเรื่อยๆ เลื่อนขั้นมันไปเรื่อยๆอ่ะ มันก็จะมีการบวกอย่างอื่นเพิ่มเติมมากขึ้นอีกด้วยนะครับ ในความเป็นจริงแล้วยังมีอย่างอื่นอีกนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมจะรอเล่นที่เซิร์ฟไทยทีเดียวกันละกัน เดี๋ยวค่อยมารีวิวกันใหม่ครับ ถ้าเกิดว่าเล่นถึงนะ เพราะว่าบางคอนเทนต์นี่โอ้โหล่อไปเลเวล 70 นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้เล่นต่อหรือเปล่า เอาล่ะก่อนจากลากันไปครับ เราไปดูการตั้งค่าบ้างดีกว่านะครับผมก็เข้ามาแล้วจะเจอเรื่องของ Common หรือว่าทั่วไปก่อน ผมดูแล้วนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรที่น่าสนใจเท่าไหร่ครับ ที่น่าสนใจจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ด้านบนนะครับ ก็คือเรื่องของ Combat Control นะครับ อันนี้ก็คือเราสามารถตั้งค่าไม่แจมได้ด้วยนะ อันนี้ก็แนะนำว่าแจมแจมไปเถอะเพราะว่าเกมสมัยนี้เขาฟรีแจมครับ ช่วยๆกันตี monster ได้ quest กันหมดเนาะ ส่วนอันต่อมานี่คือระยะในการค้นหาหรือว่าเวลาที่เราปล่อย bot นั่นเองครับว่าจะค้นหา monster ในระยะแค่ไหน แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมทำ quest อยู่อะครับมันจะไม่สนใจเรื่องของระยะนะ แต่ถ้าเกิดอยากสนใจแล้วก็ให้ติ๊กที่ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการตั้งค่าเป้าหมายการโจมตีนะครับ ส่วนตัวผมก็ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ ถ้าเกิดใครอยากมาปรับก็ลองดูดีๆกันละกันนะครับ อย่างเช่นข้อ 2 เนี่ยเราโจมตีด้วย skill ที่เป็นหมู่อะและถ้าเกิดมีศัตรูอยู่จะโดนไปด้วยไหม ตัวเกมเปิดไว้ให้นะครับ อันนี้ก็ต้องระวังมีการสู้กับผู้เล่นอื่น เปิดหัวแดงตีกันด้วยเนาะส่วน Combat Control ไอ้พวกนี้คือเรื่องของการตั้งค่ายาต่างๆนั่นเองเนาะเราเข้ามาดูกันไปก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนต่อมาก็คือการตั้งค่าเก็บของนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเก็บหมดทุกอย่างก็ไม่ต้องมาปรับก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะไม่เก็บของเขาแล้ว ก็เลือกของ rare ขึ้นไปก็ได้เช่นเดียวกันครับ ส่วนการตั้งค่ากราฟิกเนี่ยจะอยู่ที่ environment นะครับ อันนี้คือผมปรับสูงสุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมเล่นในเวอร์ชัน PC ไง มันก็จะสวยกว่าในมือถือนะครับ และถ้าเล่นใน PC เนี่ย มันมีการเปิดเทคโนโลยี upscaling ด้วยนะครับ ก็คือพวกที่ทำให้ frame rate ลื่นขึ้นนะครับ แลกกับทำให้ภาพเบลอลงนิดนึงนะฮะ มีทั้ง DLSS ที่เป็นของค่าย NVIDIA นะครับ แล้วก็มี FSR ด้วย อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันนะครับ ชอบเจ้าไหนก็ไปใช้เจ้านั้น ส่วนเรื่องของ ID ก็มาที่ Account ได้เลยนะครับ ถ้าผมจะไม่ผิดเกมนี้เขาบังคับล็อกอินนะ ถ้าใครไม่ได้ล็อกอินก็ลองมาเช็คดูที่นี่ครับ ส่วนการเปลี่ยนภาษาก็ถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนที่หน้าจอแรกสุดของเกมเนี่ย ก็มาเปลี่ยนได้ที่นี่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม และผมคิดว่าภาษาไทยมามันก็เปลี่ยนที่นี่นั่นแหละ แต่ว่ามันจะเป็นเซิร์ฟใหม่ไง ไม่ใช่เซิร์ฟนี้ ผมถึงบอกว่าให้เรารอเล่นเซิร์ฟเวอร์ไทยจะดีกว่าเนาะ ส่วนใครที่มี item code แล้วก็มากดที่คำสั่ง register คูปองได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครมีแล้วก็แวะเวียนมาบอกกันหน่อยกันละกันเนาะก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้กันละกันนะครับ เดี๋ยวภาษาไทย store ไทยมาเมื่อไหร่เจอกันได้ใหม่อีกทีแน่นอนครับ และอย่าลืมไปลงทะเบียนล่วงหน้ารอเอาไว้เลยนะครับ ตอนนี้เขาเปิดลงทะเบียนล่วงหน้าแล้ว